ได้กล่องบอร์ดมาแล้วพี่น้องเลยบอร์ดตัวน้อยครับ บอร์ดตัวน้อยตู้เย็นครับ อ่า บอร์ดเขาก็มาหอดครับ บอร์ดกล้องน้อยสีล่องใส่ครับพี่น้อง มันกับพริบกับพริบอันเก่าอะครับเอ้ยอันเก่าว่ากับพริบครับนิ่งเซ้ยแต่ว่าบ่เฮ็ดงานพี่น้อง ส่งคอมมันเฮ็ดอ่าสิเฮ็ดงานมันตัดตับรถ นี่ได้บอร์ดใหม่มากครับ บอร์ดตัวใหม่มาสิเอาไปใส่อะครับใส่ตู้ ถอดออกให้เบิ่งครับ
ที่ประมวลเลยบอด
อ่ะนี่แหละครับ บอร์ด control มอเตอร์ครับมอเตอร์ปั๊มไอ้คอมเพรสเซอร์ครับพี่น้อง ตัวใหม่พี่น้องเสียไปใส่ แอล อี ดี อ่ะ บ่ตรงพี่น้อง แอล อี ดี จากเบี้ยวจังหน่อย มันเป็นจังได ครับ บอร์ดอ่าได้มอเตอร์ครับคอมเพรสเซอร์ครับผม ได้มาใหม่ละครับ เบิ่งในการลงอุปกรณ์กับบ่เนียนบันไดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไดโอดพี่น้องเอียงเองเทงอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นว่าปัจจีบ่ ปัจจีขานบ่เสมอกันครับผม เห็นไหม เอาลองใส่เบิ่งพี่น้อง บอดได้บอดตัวใหม่มา ตัวนั้นถอดมาครับ เอามาซ่อมลองซ่อมลองเบิ่งครับอาจสิเสียยังบ่หลายครับอีกตัวหนึ่งนั่น เดี๋ยวผมถอดตู้มันก่อนครับผม ถ้าได้ใส่เอง บอร์ดตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ครับพี่น้องของ SAMSUNG ครับบอร์ดเป็นบอร์ดรุ่นสองบอร์ดครับพี่น้อง เปิดเบิ่งครับ เนี่ย เปิดตรงหน้าแล้วครับ บอร์ดนี่ครับบอร์ดตัวนี้หน่อยครับ ถอดมาเลยพี่น้อง ถอดสายก่อนครับ นี่ ถอดสายแล้วครับสองสามสองหม่องครับพี่น้อง รุ่นนี้ แกะบอร์ดครับ เดี๋ยวผมแกะออกบอร์ดออกก่อนครับ แกะบอร์ดออกมาพี่น้อง บอร์ดในน่าสิบ่มีปัญหาครับพี่น้อง เปลี่ยนบอร์ดหน่อยครับบอร์ด A เดี๋ยวผมประกอบบอร์ดตัวใหม่ลงไปก่อนครับผม ประกอบบอร์ดตัวใหม่เข้าไปแล้วครับ เสียบสายพี่น้อง นี่ เสียบไฟเข้าไปแล้วพี่น้อง
เสียบขาใส่สิ
ครับ ยุทธงยุทธากะ ตู้เย็นกับเย็นละพี่น้องเอ้ย หลังจากเปลี่ยนบอร์ดพี่น้อง อ่าที่แรกก็คิดว่าเป็นน้ำแบตเตอรี่ครับ มันเย็นแน่เย็นดัดตัดแล้วก็ว่าต่อพี่น้องเป็นเป็นอยู่ประมาณสักปีหนึ่งแหละครับ เป็นแน่ถอดปลั๊ก เสียบเข้าไปใหม่มันก็ได้คือเก่าพี่น้อง รีเซ็ตคล้ายๆรีเซ็ตบอร์ดมันครับ เริ่มต้นใหม่ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนบอร์ดแล้วครับผม หลังจากเปลี่ยนบอร์ดตัวนี้เข้าไปครับ อ่า คุณนะครับ เย็นแข็งพี่น้องเอ้ย เย็นวือวือ อ่า แซ่ แนวนะครับ คุณนะ แนวอร่อยก็มีครับไทยนิยมก็มี อ่าเบอร์ก็มีครับพี่น้อง เย็นแล้วพี่น้อง ตู้เย็นรุ่น ซัมซุงครับ ดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ครับเทคโนโลยีเพิ่นนี่แหละนี่ บัก twin เพิ่นนะครับ สองซองนี่พี่น้อง twin คูณคูณลิงครับ คูณลิงพัด รุ่นนี้แหละครับผม บอร์ดครับ ลักษณะที่ เห็นงานแน่พอเห็นงานแน่พี่น้องเอ้ยบอร์ดน้อยครับผม ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ รุ่นรุ่นสองเอ่อสองประตูครับ ที่เป็นรุ่นนี้ครับพี่น้องเอ้ย คันของพี่น้องเป็นก็ ดับดับติดติดเด่นแน่บ่เย็น บ่เย็นแน่นี่ครับเปลี่ยนเลยครับบอร์ดครับผม นี่มาอยู่น้ำไห้น้ำสวนครับระบบอินเวอร์เตอร์ใส่ระบบแบตเตอรี่พี่น้องเลย ใส่มาละสามปีแล้วครับผมนี่ปีที่สี่สีย่างเขาครับ อ่ะเป็นนวาตู้เย็นเนี่ยเย็นแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ของยัดเข้าไปพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับตู้เย็น สำหรับใส่น้ำไห้น้ำหน้าครับ อ่ะคลิปหน้าพอกันไหมครับผม